ย้ายไปดิ
เนี่ย ยายเปาะเนี่ยย้ายไปพุ่นแล้วดิ โอ้ย มีแต่ปู แล้วมันไอ้ติดอยู่โค้งมาก่อนนี่สัน เงียบแพ็กร้อนดอก มีแต่ปูเนี่ยมากวนเนี่ย
ปูหลาย ปูหลายปลาบ่เข้า
แล้วแต่ปูยังเศร้าไปเนี่ย บ่ว่ายังเศร้าแล้วเนาะ อย่าป้าเนาะ ค้อนมือแล้วเนาะ ในป่าบ่ฮอด 10 ตัวอยู่ มื้ออื่นก็บ่ใส่มาก็ได้ เออ มึงบ่ได้กินกันเด้อ จักเด้อแม่ เมื่อใดมา เมื่อใดบ่มา
โดดล้อหน้าล้อตาอีก
โดดอยู่จั่งซี้น่ะ มันบ่กินนะวะ แต่มันเป็นน้ำหยัง เป็นน้ำปูหรือเป็นน้ำหยัง ดึงขึ้นมาให้เด็กนี่ตายตะปู
ปูนกวนแนวนะ
เป็นบ่ อย่าปออัน เอาว่าอันโคกอุปกรณ์เขาบอกเจ้าไปลงนะ เออ เอา เราว่าเขาได้ปลาหลดปลาอย่างดีจังก่อน
บ่เนี่ย กบอุปกรณ์เนี่ย
เออ เนี่ยโคกอุปกรณ์เนี่ย ถ้ายกยอเขาเนี่ยที่เขาบอกเจ้าไปลงนะ ทางนั้นลมมันบ่พัดพอดี เดี๋ยวมันหลบลมพร้อมเดี๋ยว ทางนี้นะคลื่นทะเลไม่ไหวอะ
มันไหลหากันใช่ ใช่ ใช่ มันเบ็ดมันไหลหากันก็เลยมันก็อีก
เราได้อีกบ่น่ะวะ แต่พอตี
ได้อยู่ขนาด ได้เบ็ดขนาด ขาวน้อยอยู่นั่น
นี่ก็มันจะได้อย่างเดียว แต่ว่า มันลักเบ็ดเลยว่ะ โอ้ย ลมนะ อีพ่ออีแม่ลม
อืม
ก็อีไปคลองนู่นก็ไกลหลาย แต่ปลามันก็โตงามดี ปลาสร้อย ปลากุลามโตบักแง่บักแง่เนอะ มันก็พอไปนั่งเล่นอยู่คันว่าง ปลามันตัวใหญ่ แต่มันเหม็น เหม็นน้ำเน่าเข้านะ น้ำมันราดนาเข้านาบ้างนะ แล้วมันตายเบิด มันเน่าเบิดก็มันเหม็นก็ ก็นั่งโดนๆไปก็ทรงบันทึกกินนั่นแหละวะ แต่มันลึ่งอ่ะ ถ้าทางพุ่นอันน้ำลาดเบิดเนาะมันทางคาดเบิดเลย
เอาทางไปไหนบ่เนี่ย
ไปไหนอันเนี้ยห้วยเนี่ย น้ำลาดซื่อๆมันบ่คาดบ่คือคลองนั้นคลองนั้นคลองทางคาด เออ คลองนั้นทางมันคาดทุกปีอยู่แล้วกับน้ำไหลอะ